ยาสีฟันเดนทิสเต้ ยาสีฟันที่คนข้างๆ แนะนำให้ใช้
เครื่องบินทหารพม่า อยากมาลงประเทศไทย เอาอะไรมาก็ไม่รู้เอาอะไรออกไปก็ไม่รู้ มาได้ตามใจเลย ชายแดนพม่าตอนนี้ แตกชิบหายวายป่วงคนอพยพเข้ามาเป็นพัน ผมพูดเรื่องนี้แล้วนะถ้าจำได้นะ ว่าสิ่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นแน่ แล้วมันจะเป็นภัยให้กับประเทศไทยมาก ตั้งแต่รัฐบาลประยุทธ์และอำนวย ให้รัฐบาลทหารเขาฆ่าคนของเขาเองฆ่าคนเขาเอง เลือดมันอยู่ในมือ อยู่บนมือของทหารไทย ของรัฐบาลไทย คุณเศรษฐาอยากมีรัฐบาลสากล อยากให้ชาวโลกรับ ว่าประเทศไทยเป็นผู้นำของอาเซียน แต่ตอนนี้เรากลายเป็นคนใช้ ของทหารพม่า เป็นทาส ของทหารพม่าที่เขาจะฆ่าคน บินเข้ามาในประเทศไทยทำอะไรก็ได้ ตกลงผลประโยชน์ระหว่างทหารไทย นักการเมืองไทย กับกลุ่มพม่ามันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เราก็รู้กันมาอยู่แล้วนะ ว่ารัฐบาลอันใดอันหนึ่งนะ ช่วยพม่าเต็มที่ แต่ตอนนี้ช่วยให้เขาฆ่าคนของเขา สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยสวัสดีวันจันทร์นะครับ แต่วันนี้เป็นวันจันทร์ที่เราได้พักผ่อนกันนะ ผมก็จะกำลังจะออกไปลุยนะ นักกอล์ฟนี่เป็นคนที่เพี้ยนจริงๆร้อนไม่รู้จะร้อนยังไงแต่เราก็จะไปกัน หาความสุขบนสนามกอล์ฟนะครับ ก่อนหนึ่งขอพูดเรื่องพม่าหน่อยนะ ถ้ากลับไปดู Facebook Live ผม ตอนเก่าๆนะ ผมน่าจะเป็นคนแรกๆเนี่ยที่เตือนประเทศไทย เตือนรัฐบาลไทยว่า พม่ากำลังจะชิบหาย บ้านผมวันนี้ นะครับ คนที่ช่วยดูแลบ้านผมสองคนวินกับซ้อเนี่ย ตอนนี้ผมให้เขาย้ายครอบครัวเขามาทั้งหมดแล้วนะ ที่บ้านมีพม่าอยู่ราวๆสิบกว่าคน ทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยด้วยความ เมตตา ที่มีให้กับ เพื่อนบ้านและก็มนุษย์ของเรา เพราะซอกับวินเนี่ยเขาเล่าให้ฟังเลยว่าพม่าตอนนี้แย่มาก ทหารพม่านี้ไม่ เกรงใจอะไรแล้ว นะครับฆ่าคน นะวันนั้นก็มีข่าวออกมาว่า จับนักโทษสองคน แล้วก็ไปเผาให้ทั้งหมู่บ้านดูเลยเอาคนเป็นตนๆเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเผาให้คนดูเลย แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทหารพม่าเนี่ยที่ทำชั่วทำร้ายกับคนของเขาเนี่ย ใครสนับสนุน ประเทศไทยครับ กองทัพของไทย ระบบอำนาจเก่า แล้วก็แน่นอนครับรัฐบาลนี้ผมผิดหวังคุณเศรษฐานะเรื่องนี้ ผมผิดหวัง คุณเศรษฐาบอกว่า อยากให้ประเทศไทยอยู่ในระบบสากล ให้เป็นการรับ ของประเทศทั่วโลกได้ ว่าเราเป็นประเทศดี แต่สุดท้ายแล้วเราอยู่เฉยๆ ปล่อยให้ประเทศพม่า ฆ่าคนของเขาเอง แต่นอกจากเขาจะฆ่าคนเขาเองแล้วนะครับเขาจะฆ่าประเทศไทย เพราะอะไร มันจะกลายเป็นมีคนพม่า ต้องหนีเข้ามาชายแดนไทยเคยดูดิครับผมเคยพูดแล้วนะเป็นแสนเป็นล้าน ประเทศไทยจะรับไหวเหรอ ประเทศไทยจะรับไหวเหรอ นะความเห็นแก่ตัว ของพวกที่มีผลประโยชน์กับพม่า เรื่องการขายอาวุธ เรื่องยาเสพติด เรื่องอำนาจมืด เรื่องทรัพยากรทางธรรมชาติเรื่องน้ำมัน นะ อดีตนายกทักษิณก็เคยโดนเรื่องนี้มาแล้วนะ นะที่เอาดาวเทียมไปขายให้พม่าเนี่ย พม่าทำร้ายเราครับ รัฐบาลพม่าทำร้ายเราไม่ใช่คนพม่าทำร้ายเรานะ รัฐบาลพม่าทำร้ายคนเขาเองและทำร้ายของเราแต่รัฐบาลไทยเฉย คนโอถามไม่ได้ ผลประโยชน์ ที่เขามีให้กับประเทศไทยเนี่ยมันขนาดนั้นเลยเหรอ นะเขาเผาป่าทำให้เรามีควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ชิบหายเพราะพม่า ทำไมเราไม่ take role ที่เป็นผู้นำในอาเซียน นะครับแล้วก็จัดการ รัฐบาล ที่เลวมากรัฐประหารอย่างชิบหาย ตอนสมัยคุณประยุทธ์เนี่ยผมเข้าใจ รัฐบาลที่มาจากเผด็จการจะไประงับรัฐบาลเผด็จการได้ยังไง รัฐบาลเศรษฐาไม่เป็นอย่างนั้นครับ คนดีมันมีในรัฐบาลเนี่ย แต่มันต้องเริ่มจากนายก ต้อง take action ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมีเครื่องบินทหารเครื่องบินทหารนะ ของพม่ามาลงที่แม่สอดเมื่อคืน นี่มันการบุก นะประเทศไทยเลยนะ เพื่ออะไร เพื่อนบ้านเรากำลังตายอยู่ เพื่อนบ้านเรากำลัง ลำบากอยู่ แต่รัฐบาลนี้ไม่ยกนิ้วสักนิ้วหนึ่งเลยไม่กระดิกนิ้วเลย ที่จะเข้าไปช่วยแย่มาก แย่มากๆผมผิดหวังมาก นะครับ คุณเศรษฐามีโอกาส ที่จะเป็นผู้นำของอาเซียน ที่จะเข้าไปแก้ปัญหา ระหว่างพม่า กับคนของเขากับพม่ากับอาเซียนสักที ดูดิ คุณเศรษฐาจะทำไหม ผมขอพูดแค่นี้ครับ วันนี้นะครับตอนต้องขอมาพูด เกี่ยวกับความมั่นคงของประเทศไทย ประเทศยูเครนเนี่ย เขาโดนรัสเซียบุกนะ อิสราเอลฮามาสก็เพราะบุกกันอเมริกาตอนนี้ก็มีปัญหาเยอะมาก เพราะมีคนจากเม็กซิโกมีคนจากไม่ใช่คนจากเม็กซิโกหรอกคนจากอเมริกาใต้เนี่ย บุกเข้ามาเยอะมาก บุกเข้ามาเยอะมากต้องใช้คำว่าบุกครับ เข้ามาผิดกฎหมาย เข้ามาทำธุรกิจเถื่อน เข้ามาค้ายาเสพติด เข้ามาทำบ่อนการพนันเข้ามารังควานคนในประเทศเขา รู้ไหมครับประเทศไทยก็อยู่ในสถานการณ์นี้เลย เพราะอะไรเพราะระบบตำรวจเรา ระบบทหารเราระบบข้าราชการเราเนี่ยยอม ให้อันธพาลให้มาเฟีย จากประเทศอื่นรัสเซียยูเครน นะครับ Middle East อินเดีย ยุโรป อเมริกา เข้ามาทำร้ายประเทศเราเดี๋ยวนี้ได้ยินข่าวทุกวัน นะครับเรื่องต่างชาติรังแกคนไทย ทำธุรกิจเถื่อน หน้าที่ของทหารเนี่ยคือป้องกันชายแดนประเทศไทยนะ แต่วันนี้เราไม่ป้องกันเลยครับ เราปล่อยให้ไอ้เงินเถื่อนของคนพวกนี้เงินยาเสพติดเงินโสเพณีเงิน ทุจริตเนี่ยเข้ามาซื้อ วิญญาณของประเทศไทยได้ต้องหยุดครับอันนี้ผม ไม่เห็นด้วยอย่างเต็มที่ต้องหยุดครับ <laughs> อดขำไม่ได้จริงๆพวกที่ไม่รู้ตัวเองเลยเนี่ย พวกที่มองกระจกเนี่ยเราไม่เห็นความจริง ผมพูดเรื่องอะไรครับ วันนี้ มีกลุ่มสว หิวแสงสวที่ ไม่มีจุดยืนเลยไม่มีจรรยาบรรณเลยออกมาแถลงข่าว ว่าเป็นห่วงเป็นห่วงนะ ว่าการตั้งเลือกตั้งสวคราวนี้ พรรคการเมือง ใหญ่ๆ จะคุม นะครับการ หาเสียง เพื่อให้พรรคการเมืองพวกนี้ ได้สวมารับใช้พวกเขา <laughs> แล้วพวกคุณเองอะอย่างน้อยคราวนี้เขาจะมีการเลือกตั้งนะ ประชาชนก็ จะได้มีสิทธิ์ นะ ไปใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ไปใช้สิทธิ์แต่ตอนที่พวกคุณได้เป็นเนี่ย ผมได้ใช้สิทธิ์ไหม และขอถามจริงๆอ่ะ พวกคุณได้เป็นสวแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เป็นขี้ข้า ของรัฐบาลคุณประยุทธ์เหรอ แม่ มันกล้าจริงๆนะพวกเนี้ย หน้าด้าน ยิ่งกว่าหน้าด้านอีก นี่แหละครับคือคนดีของประเทศไทยสวหน้าด้าน